ที่ผมมาพบเนี่ยคือผมมาเยี่ยมเยียนนะครับนะผมมาเยี่ยมเยียนเพราะส่วนใหญ่เป็นคนใต้ก็เป็นคนใต้เดียวผมนั่นแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นคนใต้เราไม่ทิ้งกันรอนิดหนึ่งนะครับยังไงท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ทอดทิ้งท่านนะครับนะนะครับนะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจนะครับไอ้เรื่องสงสลายนั้นไม่มีนะครับนะ
พี่น้อง พี่น้อง วันนี้บิ๊กโจ๊กตัวจริงตัวเป็นๆนะคะมาเยี่ยมเราที่ชุมนุมออกมาต้อนรับหน่อยค่ะ ถ้าจำนงไปไหนอ่ะเดี๋ยวจะคืน
รับหน้าที่ใหม่นะครับก็เลยว่ามารับผิดชอบงานนี้พอดีนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้ก็คุยกับ ผมก็ไปกราบพบท่านรองยกมาแล้วนะท่านรองภูมิธรรมซึ่งพวกเราก็พบท่านแล้วเมื่อเช้านะครับนะ เมื่อกี้ผมก็ประชุมกับ พี่จำนงแล้วนะครับตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น ในข้อเรียกร้องต่างๆที่มี9ข้อใช่ไหมครับนะที่เรียกร้องต่างๆก็หนึ่งนั้นก็มีหลีเป๊ะที่ผมทำอยู่นะครับซึ่งท่านรองภูมิธรรมเนี่ยท่านก็รับ ข้อร้องต่างๆแทนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับนะก็ส่วนนี้เมื่อกี้เท่าที่คุยกับพี่จำนงนะครับนะแล้วก็ พวกเราทั้งหมดนะที่เป็นผู้แทนพวกเราเนี่ยนะครับนะก็เดี๋ยวทาง สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนะทางในส่วนราชการทุกฝ่ายที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายเนี่ยนะครับก็จะรับเรื่องแล้วก็ดำเนินการ ในเรื่องของการนำเข้าครม.ต่างเดี๋ยวส่วนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ใจเย็นนะครับนะซึ่งส่วนนี้เนี่ย ที่ผมมาพบเนี่ยคือผมมาเยี่ยมเยียนนะครับนะผมมาเยี่ยมเยียนเพราะส่วนใหญ่เป็นคนใต้ก็เป็นคนใต้เดียวผมนั่นแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นคนใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับนะและอย่างผมก็เป็นนายกสมาคม ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าอย่างนี้คือจังหวัดอื่นก็ต้องดูแลนะครับต้องดูแลเพราะว่า ผมเองเมื่อมารับผิดชอบเนี่ยผมจึงต้องลงมาเองนะครับนะเพื่อจะให้พี่น้องมีความมั่นใจอุ่นใจแล้วผมต้องมาดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้รอดูนิดหนึ่งนะครับนะส่วนเรื่องหลีเป๊ะก็เดี๋ยวว่างต่อนะครับนะส่วนพี่น้องหลีเป๊ะที่วันนี้อาจจะถูกออกหมายเรียกบ้างอะไรบ้างไม่ต้องไปกังวลนะครับนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับนะนะครับนะโอเคนะครับนะ นะครับก็เดี๋ยวเรื่องการประชุมต่างๆเดี๋ยวผมก็จะกลับไปคุยกันต่อนะครับนะวันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับมาพบปะนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะเห็นหน้าเห็นตาตลอดแล้วเราก็ช่วยเหลือมาตลอดมีอะไรก็เอื้อเฟื้อมาตลอดนะครับนะ ผมก็อยู่กับท่านอยู่แล้วนะครับนะ นะครับหลายคนก็อาจจะได้เคย มาพบมาหาผมอะไรต่างๆนะครับนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เดี๋ยว รอนิดหนึ่งนะครับยังไงท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ทอดทิ้งท่านนะครับนะนะครับนะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจนะครับไอ้เรื่องสงสลายนั้นไม่มีนะครับนะ โอเคนะ
พี่น้องเอ้ย
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กนะคะในการเป็นตำรวจที่เป็นตำรวจน้ำดีต่อไปนะคะ
นะ โอเค ครับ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  โอเคนะครับนะครับผมครับ ได้ครับได้ครับนะช่วยกันช่วยกันนะครับนะเดี๋ยวรอฟังนิดหนึ่งนะก็น่าจะคลี่คลายนะครับนะ
ค่ะ
ครับผมครับครับครับโอเคนะครับ
ขอเสียงตบมือให้ ท่านบิ๊กโจ๊กอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ